ช่วงนี้งานรุมเลย งานติดกันเลยหลายวันมาก
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> อาจจะเป็นช่วงนี้ค่ะที่ที่แบบมีมีอีเวนต์เยอะค่ะ
ค่ะเราแบ่งเวลาอะไรยังไงคะพี่พิม
ฮอต
แบ่งเวลายังไงก็ก็ทำงาน <laughs> เอาเอางานก่อนนะคะช่วงนี้
อืม จะเป็นเพราะเราฮอตหนักหรือเปล่าช่วงนี้เอาอีเวนต์จ่อรุมกันก็ติดติดติดเลย
ไม่หรอกเท่าที่ดูแล้วคือแบบไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะที่อีเวนต์เยอะแต่ว่าเราก็ดูว่าเขาจัดงานกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ออกอีเวนต์ทีอย่างนี้เก็บตังค์จะทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ทำอะไรอะเก็บตังค์เก็บตังค์เรื่อย
เออ
เรามีแบบวางพงวางแผนไหมคะว่าแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ วางแผนไหมก็จริงๆก็อยากทำธุรกิจของตัวเองนะเพราะว่าแบบเราก็โตแล้วแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่รู้จริงๆว่าจะทำไปในแนวทางไหนก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่พยายามเก็บตังค์ให้เยอะๆแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะชอบอะไรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีกที
อืม อย่างพี่หมากเขาบอกว่าเขาออกอีเวนต์ทีแบบนี้เขาเก็บตังค์เพื่อจะสร้างอนาคตอย่างนี้เนี่ยเราละครับเก็บตังค์ช่วยพี่หมากหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องสร้างอนาคตเหมือนกันนะ
เออ
<laughs> เราก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็ดูดูดูแลที่บ้านด้วยอะค่ะก็เลยต้องต้องตั้งใจทำงาน
อืม
เหมือนธุรกิจอย่างนี้นี่คือแบบเราจะทำคู่กับพี่หมากคู่กันไหมได้ปรึกษาอะไรกันหรือยังคะ
ก็มีปรึกษาเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบปักหลักที่ตัวไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ยังคุยกันเล่นๆอยู่เพราะว่าเขาก็เพิ่งจะมาสตาร์ทที่แบบอยากทำธุรกิจของตัวเองมาเมื่อแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขาก็เริ่มพูดเยอะมากค่ะว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่คุยกันไว้เป็นธุรกิจประมาณไหนครับคือ
คือของพี่หมากเนี่ยอยากทำเป็นร้านอาหารคืออยากทำเขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนเราเรารู้สึกว่าเรายังไม่ถนัดนะคะก็ก็เลยยังจะทำด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะ
อืม
เราจะเป็นในส่วนของถนัดชิมอะไรอย่างนี้มากกว่าไหมคะ
ใช่ใช่ถนัดชิมแต่ว่าทำกับข้าวยังไม่เป็นเลย
คือตอนนี้ก็คือออกไปไหนมาไหนก็คือไปหาร้านอาหารอร่อยๆชิมกันเพื่อเก็บเป็น
เออ
reference เป็นตัวเองหรือเปล่าครับ
<laughs> ก็เป็นมาตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือแบบเป็นนิสัยส่วนตัวของทั้งคู่ค่ะก็ก็ชอบที่จะแบบทานรับประทานไม่งั้นตัวคงไม่
อืม <laughs> ที่คุยไว้นี่เป็นอาหารแนวไหนครับคุณ
เป็นอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบเห็นชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ยังไม่ชัดเจนอะไรเลยอะค่ะ
แต่ยังไงก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านอาหารแน่นอนถ้าสมมติจะทำจริงใช่ไหมครับ
ถ้าเดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ไม่รู้ค่ะ
อาถามเรื่องละครเราหน่อยครับตอนนี้โครงแฝงถึงไหนแล้วเป็นละครคู่เรากับพี่หมากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอ่อน่าเขากำลังเร่งเร่งถ่ายอยู่ค่ะเพราะว่าพี่หมากจะบวชสิ้นปีนี้ก็เลยต้องรีบรีบถ่ายแล้วก็รีบรีบเก็บให้หมดเพราะน่าจะจบเดือนพฤศจิกาอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เร่งค่ะ
ตอนนี้ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
วิเกินครึ่งแล้วค่ะ
แฟนๆได้เห็นกันเมื่อไหร่ครับ
น่าจะต้นปีหน้าเลยใช่ค่ะ
ต้นปีหน้าแต่เรื่องนี้พี่หมากก็ฟิตเป็นพิเศษเลย
ทุกคนเลยไม่ใช่แค่พี่หมาก
ทุกคน
อเล็กเรนเดลก็ไปฟิตหุ่นมาจนมีซิกแพคอะไรเงี้ยพี่ก๊อตเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายเขาอะค่ะเราก็วิ่งง่ายอะไรเงี้ย
อืม เรามีช่วยควบคุมการฟิตของพี่หมากเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่แต่ก็แค่ถ้าถ้าเวลาตรงกันก็จะไปออกกำลังกายด้วยกันก็แค่นั้นนะคะ
แต่เราก็ยังเป็นคนที่รักสุขภาพทั้งคู่นะ สองคน
ก็ใช่ก็คือต่างคนต่างออกกำลังกายบ้างออกกำลังกายด้วยกันบ้างอะไรแล้วแต่เวลาตรงกัน
อืม
อ่ะถามถึงเรื่อง ปาร์ตี้สละโสดของพี่มาร์กี้ดีกว่าพี่มาร์กี้ว่าแบบ
ค่ะ
เออเมื่อวานเขาเอ่ยปาก
บอกเพื่อนๆแล้วให้เคลียร์คิว
เขาจะเคลียร์คิวเพื่อนๆไว้รอเลย
เออ
ยังไงก็ต้องเคลียร์คิวอยู่แล้ว
ใช่ไหม เออ
อืมไม่ว่าจะวันหมั้นวันแต่งอะไรก็ต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ
เออ แอบตื่นเต้นหรือเปล่าครับคิม
ตื่นเต้นมาก
เออ
ตื่นเต้นมากว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนคนแรก
อืม
ที่อายุเท่านี้เนาะแล้วก็แต่งงานเป็นคนแรกก็เลยดีใจกับนางแล้วก็
อืม
แล้วก็ผู้ชายดีด้วย อืมพี่ป๊อปคือน่ารักมากแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
โอเคเขาเหมาะกันมากแล้วก็หายห่วงค่ะ
มีคิดธีมไว้ในหัวหรือเปล่าว่าอยากเป็นประมาณไหนสำหรับปาร์ตี้สลับ
เออพี่มาร์กี้เขาได้บอกหรือเปล่าคะว่าแบบ
ก็เดี๋ยวต้องเอาหมายถึงว่าธีมงานแต่งเหรอคะ
ธีมธีม ธีมธีมงานสลับโสดครับ
งานสละโสดสละโสด
สละโสด
ค่ะ
เออ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่จะต้องจัดเซอร์ไพรส์ให้เขาค่ะก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันว่าว่า จะแกล้งอะไรหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอดู
<laughs> แสดงว่าพวกเราก็จะมีจัดเซอร์ไพรส์ให้กับมาร์กี้แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนนะคะ
เออ